มาศ อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ที่เคารพอย่างสูง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมอบหมายดิฉัน นางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเฉียงใต้ ตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้ของประเทศไทย มีประชากร 1.47 ล้านคน แบ่งการปกครองออกเป็น 22 อำเภอ 216 ตำบล 2,000 ร่วมกับหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ทั้งในระดับจังหวัดและท้องถิ่น นับว่าเป็นเครือข่ายและมีบริหารจัดการ ทุนทางด้านพัฒนาพื้นที่บพท.เป็นผู้สนับสนุนการวิจัยดังกล่าวเทศบาลตำบลน้ำคำได้รับผลประโยชน์จากการวิจัยด้านการจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงฐานข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติกองทุนสวัสดิการเพื่อครัวเรือน คนจนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติท่วมแล้ง
จะช่วยยังไงและเกณฑ์คืออะไร ระเบียบของข้อตกลงนี้ก็ได้เข้าสู่เสนอกรรมการให้กับ
ภักดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่เคารพนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านถือว่าเป็นเจ้าภาพนะครับท่านสุภชัยใจสมุทรนะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำอวลูกพี่ใหญ่นะครับท่านสส อาสพลนะครับและท่านสสธนานะครับวันนี้มากันครบทีมเลยนะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ท่านเมตตานำแต่เป็นครั้งแรก ที่ท่านรัฐมนตรีได้นำวิชาการ ได้นำว่าแห่งนั้น จะมาสู่การแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน และนี่เป็นครั้งแรกครับที่ท่านทำให้เห็นให้กับพี่น้องประชาชน จังหวัดศรีสะเกษครับเป็น
วัตกรรม และตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยแก้ไขปัญหาความยากจน จากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท. ซึ่งปัจจุบันนี้หน่วยงานที่ใช้ประโยชน์จากระบบ SES เป็นหลักก็คือสำนักงานพัฒนา
การทำระบบข้อมูลครัวเรือนคนจนชัดเจนแล้วนะครับโครงการย่อยผมจะรับช่วงต่อนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เทศบาลตำบลน้ำคำนี้นะครับ
ที่ ได้กรุณาลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ ทั้งสองอำเภอคืออำเภออุทุมพรพิสัยในภาคเช้า และภาคบ่ายนะครับช่วงนี้ก็คือเป็นเทศบาลตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษของเราซึ่ง โครงการดังกล่าวนี้ครับงานวิจัยดังกล่าวนี้ได้รับ การสนับสนุนจากน้ำคำนั้นก็ถือว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายหนึ่ง ที่ดำเนินการที่ผ่านมานะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นทาง มหาวิทยาลัยของเรานะครับก็ได้ร่วม นำเรียนปรึกษาหารือกับทางผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพัฒนาพุทธิชาติและก็ดำเนินการเรื่อยมาจนถึง
ได้ยกทีมของกระทรวงอว ซึ่งประกอบไปด้วย ราชภัฏศรีสะเกษและผู้บริหารของหน่วยหลายหน่วยของกระทรวงอว.มาที่นี่ เมื่อเช้าไปที่อุทุมพร
การจัดการน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดการน้ำเนี่ยเป็นภารกิจ โดยตรงนะคะของกระทรวงอวที่เรามีหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสารสนเทศน้ำ
และอีกชิ้นงานมอบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับเป็น พี่น้องอย่าเพิ่งไปไหนนะครับนั่งอยู่กับที่ก่อนนะครับ
จับไว้ก่อนครับ
อย่าเพิ่งลุกไปไหนเดี๋ยวเราแจกให้ครบคนแน่นอนนะครับ
ด้วยกันด้วยกันครับครับ
กระทรวงอว ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษด้วยนะครับทั้งวช.นะครับทั้งวว เป็นตัวย่อนะครับพี่น้องครับชื่ออาจจะยาว ท่านวช.ก็ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.ส่วนววนี่ก็จะเป็นสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมชื่อกระทรวงอาจจะยาวนิดนึง ตอนนี้ทางอวก็มีตุ๊กตา นะครับ